Can't go home alone again. Need someone to numb the pain. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind.
กูเปิด skill เนี่ยยิงเร็วมากเลย
เออ กูสาช่วยเฮียบีมตี
ตอนสุดท้ายกูฆ่าแม่งเองแล้วไม่ฆ่ากู
โอ
ลาด
เว้ย
กูมาเลย
้ย
เดี๋ยวถ้าลาดดึงออกจากป้อมเลยเย็นแม่ เมื่อไวเลยยิงไม่เข้าเว้ย
เย็ดไม่ลืมขอพอนะ
หิวหมู
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูเป็นคลิปให้เอาเปล่า
ดึงมาดิ
ไม่ต้องเดี๋ยวดึงไว้เดี๋ยวมา
รอ
รอดึงเว้ยรอดึง
เข้าไปตีเลย
รอ
เข้าไปตีดิ
ลามาโอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ถึง
เข้าไปตีดิ ตีป้อมมันดิ
ตีอยู่
อันติ
เออ
นั่นแหละ
ดูด
บัง
โอ้ยเงี้ยแหละเงี้ยแหละเออ
ตุ้ม
เอ้ย
ทุบปัง
หมาหมูสู้ตายเว้ยเฮีย
ปอน
ดับเบิล
มา
มึงจะหนีไปไหน
อ๋อ
เออ
ไม่ถึงเลย
เฮ้ยไวเลนเนี่ยไวเลนเนี่ยช่วยดิ
อันติเมตป้าบ
ตีอยู่ อู้มานาหมดไอ้เหี้ย
ทุบปัง
ดับเบิลคิว
เฮีย
ถอยแล้วถอยแล้ว
เออ
ป้อมดิรอเฮียอ่ะ
ถึกป้าล่ะไอ้สัตว์ถึกป้าล่ะ
โอ้ยเฮียยิงกู
ตีต่อตีต่อ
ดันเลย ดันป้อมเลยดันป้อมเลย
ไม่ต้องห่วงแล้ว
ชนะ ง่ายเอาอีกรอบชุดนี้เหมือนเดิมชุดนี้เหมือนเดิม
มันดีมันดีใคร MVP เรามาดูกัน
กูชัวร์
โคตรมัน
มันอยู่แล้ว
กูอยู่แล้ว
เออ
ถ่าย
ใครวะใครได้วะ
ลุ้นมากเลยกูอะ
มันอยู่แล้วไอ้หยงอ่ะ
กูได้
กูโดนล้านตั้งเยอะ
ภาพ
It's the motherfucking Eagle Double G.
ฆ่าได้แค่ตัวเดียวแต่โดนล้านหมดเลย
อย่าโหด โดนล้านหมดเลยไม่ตายด้วยก็ชนะไปเลย
โคตรเก่ง
ดึงอย่างเดียวไอ้ยังไง
ลองกูไม่ตายดิเฮีย
อ้าวความชำนาญของยอนกูจะเลย
โอ้โห
โลทองอ่ะใช้ได้เพิ่ม 36อ่ะ
จะไป กูอยู่ปรมาจารย์แท้งอยู่เลยเฮีย
โอ้
ไงแต่เจอหมาหมูพวกกู
หมาหมูสู้ตาย
ลิงก็ไม่เคยกลัวสัตว์
เออลิงมันไม่เห็นมาช่วยเลย
ไม่ใช่ว่าเราโดนแบนนะเว้ยอันนั้นชิบหาย
ลิง AFK เฮีย
ย่าเย่กูอยู่อันดับที่3
กูอยู่ที่หนึ่ง
กูอยู่อันดับ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบกำลังมัน
3ไม่ใช่3คือ4
มั่ว
เฮ้ยตัวใหม่มาตอนไหนกูยังไม่รู้เลย
มาเมื่อเช้า
เต็มมันสุดท้ายเลยวะ
เออทำไม ผิดนะ
เฮ้ยแต่เจ๊มันฆ่าได้เยอะนะเว้ย
กูได้ 11.9
ไอ้เหี้ยเนี่ยโดนล้
ได้เช่าเพท่า
เย่
ร้อนอยู่
ค่ะ
ฮะ
แต่มันงั้นอะ
อ๋อ
เพท่าไอตัวมังกรอ่ะเออ
หน้าปากซอย
กูเพิ่งได้เช่าเพท่าเมื่อกี้เฮีย
ฮะ
เพท่าได้เช่าเพท่า
ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรดีคะนี้
มีตัวอะไรบ้างวะฝั่งมัน
ก็ไอตัวมังกรอ่ะ
แก๊กมายังแก๊กอะ
แกกูยังเอ้ยโอมาดิมึงไอ้ควาย
อ๋อตัวขี่มังกร
ไม่เอาอยากเล่นแก๊กไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกดผิดกดผิดเท่าดี
อยากดึง
ดึงมาก็ได้
กูตัวเดิมเพิ่มเติมก็ฟาร์มเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ยบีมเล่นย้อนเหมือนเดิมมาดีแล้ว
เฮ้ยบีมแม่งเอาตัวด้วงว่ะ
เฮ้ยเล่นแท้งเหมือนเดิมดิ
บีม
ใครเล่นด้วงวะ
บีมเหมือนเดิมบีมเหมือนเดิม
เฮ้ยมึงอะเหมือนเดิมมี่ไอ้ดวงเงาไอ้เหี้ย
เออเนี่ยแหละดี
เอาก็ได้เอาย้อนให้โลทองเลยกัน โว้
โอ้
เจอลิงอีกแล้วเย้
อีกแล้ว
หมาหมูสู้ตายเอาไง
อุ้ยแม่
ไว เลตตัวเดิม
คาเค้นมา
งแทง
เฮ้ยแต่มันมีบะหมึกเว้ย
มาหมึก
คราเค้นมา
หมึก
มาหมึกไม่รู้จัก
แท้งทั้งสองเฮ้ยนี่เจียวเราแท้งสี่
วูคองไว
เฮ้ยเดี๋ยวดูเวลาปกติเลย
เออเราแทงหกทั้งนั้น
ชาลา
เฮลโลอากาศกับเทมแล้วเนาะ
มาหลอน
ตอนนี้มันฟาร์มดูโลกูด้วยหนุ่ม
กู 6.40
ฟาร์มก่อนเดี๋ยวช่วย
45
เก็บตังค์
อย่างนี้ก็ได้
ก็ชอบใจมึงอะ
เพราะมันก็รู้แล้วว่ามึงเล่น
อย่างนี้ก็ได้
อะไรแวบๆวะพ่อ
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา
ไอ้เต้ว่าไอ้กูปล่อยธนูใหญ่ไปเต้บอกว่าอะไรวะอะไรบิน
ลองไปยิง
นี
ไอ้เหี้ยควย
กระ
่
บิน
สวยอวกาศ
นึงรอกูเอาของก่อน
ยิงจากระยะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไกล
ดูก่อน
กูต้องการค่าชีพหน่อยนะ
เราอะต้องการดันกลางเว้ย
เต้ไปช่วยกูตีมอนหน่อย
กูไม่ได้สายฟาร์ม
เฮ้ย
เฮ้ยแอบในป่าดึงให้
เฮ้กู
โอ้โห
ดึงแล้ว
ทันมึง
กูต้องการ
ลงไป
นะ
ฟาร์ม
กูคองสายฟาร์มอ่ะใช่ไหมใช่ดิ
ตัวที่แล้วก็ฟาร์มแต่โดนกูดึงทันไอ้เหี้ย
มองว่าฟาร์มเหมือนกูไอ้เหี้ย
โอเคครับ
แต่สายฟาร์มแม่ง
คีบมากูต้องการ
ยอนที่จริงแม่งไม่ฟาร์มแต่สกูสักฟาร์ม
นี่ไงแต่กูมาทันมึงแล้วน้ำตาลไม่ตัวนะเว้ย
ป้าบป้าบป้าบ
ปลาหมึกอะเวลา
กระโดดมาดิ
เฮ้ยมารอดอ่ะ
ไอ้ปลาหมึกเวลาหลอดแดงมันใกล้
เฮ้ยมาหลอดมาป่วนป่า
ไอ้เต้ไอ้เต้แล้ว
เฮ้ยไปเรื่อย
มารอด
หนีกันมึงหนีกัน
มาช่วยแล้วครับ
แต่กูไป
เวลาปลาหมึกมัน
กูกำลังไปกูกำลังไป
บอกแล้วอย่าเล่นฟาร์ม
ไอ้เหี้ยมารอด
กูบอกแล้วอย่าเล่น
เวลา
แม่งโผล่มาหาพ่อเลย
ฟาร์ม มึงต้องใช้ดาบดาบแดงอ่ะ
เฮ้ยนั่นไง
ป้าบป้าบดิเอาไม่ป้าบแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าไปกันหมดดิ
เฮ้ยเวลาหลอดสีแดงของปลาหมึกมาเต็มมาอย่าเข้ามันนะ
พัก
แต่ต้องรอเขา
กูรู้
สัตว์
เดี๋ยวดึงมันก็จะตันเปล่าวะ
วิตามินต่อ
จะหนีไปไหนอะตาวะกูเอื้อมไม่
ดึงดึงดึง
เฮ้ย
ถึง
เว้ยมาหลอดอุ้ยเหี้ยคลิปเดินตัดหน้า
มาหลอด
<laughs> ป้าบเอ้ยถอยก่อนดิ
เอออย่าหิวไอ้เหี้ยโดนเปิดบัตร
เออจริงว่ะ
เราดักหน้าป้อมเลยไอ้เหี้ย
เอาไงดัดยัดป้อมอ่ะ
ตีดิเฮีย
มึงยิงไหนเนี่ย
มาขอถึงบ้านไอ้เหี้ย เฮ้ยปลาหมึกไม่กล้าเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ย้อนมึงไปไหน
ปลาหมึกกระจอก
เฮ้ยออกก่อนออกก่อนไอ้เหี้ยออกก่อนออกก่อนคลิปหมดแล้ว
ป้าบ ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไอ้ชิบหาย
เฮ้ยออกออกออก
อะไรนะ
มึกน้อยมหัศจรรย์
อ้วยปลาหมึกอะไอ้เหี้ยแม่งเหี้ย
ด้านบนครับพี่อย่าเอาเสียการด้านบนครับพี่
เว้ ย
ไม่ต้องกลัวไอ้ปลาหมึกอะ
กูไปสู้ไม่ได้แม่งมีทาง
รอมึงออกของครบก่อน
ด้านบนเอาไงด้านบนเนี่ยด้านบนอ่ะ
ไปหมอทอดไปหมอทอด เออหมอทอดมึงอะไปกับกูหมอทอดมึงอะไป
ไอ้ผู้ครองมาหาว่ะ
เอ้ยออกกันสองตัวเลย
กับกู
ฮะกูเหรอ
ตัว
เออ
ไอ้เคียนิวอะไอ้นิวนก
เลยแล้วก็ไปลงล่างมาหลอดด้วย
กูก็สงสัยใครว่ามอทอน
ถอยถอยถอยเตะถอยกูไม่ได้ถอย
มึงหิวอ่ะไอ้เหี้ยแน่
แค่เรียกมอทอนกูก็งงแล้ว เดี๋ยวจัดการตรงกลางไปก่อนนะ
กูคนเดียวเนี่ยนะโอ้ยสัตว์แค่ไวเลสตัวเดียวมึงไป
เออ ไวเลสไวเลส
ไม้สองตัวมันมีสองตัว
ลุมกันสี่
เออ
ทาร่า
ตัวทาร่ากับไวโอเลต
อย่ากูเจอลิงกับปลาหมึกอ่ะ
เลือดน้อยมากเลย
จะเอาไงอ่ะ
กลับมานี่ไอ้สอง
เฮ้ยเฮียปลาหมึกกันตีมา แม่งเวลสี่เร็ว
ขอ
โอ้
อย่างวะ
เปิดบาทไป
โอ้
เออแล้วใต้ล่างอะใต้ล่าง
เลย ล่างอะล่างอะ
ปลาหมึกมันเวลสี่แน่เฮียพวกมึงไปทำอะไรกัน
เวลสอง
กูเวลสองเหมือนกัน
มึงตีคลิปเยอะๆอะแม่งจะเพิ่มเวลไอ้เหี้ย
ขอด้วยดิมาดากูน้อยกว่ามึง
แล้วมึงเฮ้ยหนีหนีหนี
โอ้ชิบหาย
เตอร์
อันตีเรายังวะ
มึงจะมาล่อบัฟ
สลัด
ไอ้เหี้ยบัฟแม่งล้างป่ามึง
มาบีเอ้ยยองยองยอง
เฮียปลาหมึก สัส
น้องหมึกน้องหมึกน้องหมึก
เก็บเลือดดิเก็บเลือดดิ
น้องหมึกครับน้องหมึก
ใครเก็บเลือดวะไอ้เหี้ยบีไหมสัส
กูไม่เก็บ
ไหนมึกอะ
กูเอง
คนดี
ไหนมึกอะ
ติดตลกที่ผายไอ้สัส
คนดีครับ
กูด้วย
มึงมา
กูกำลังวิ่งกูจะตายหายได้สัส
ไวเลสออกมาดิ
ถอยดิถอยดิ
ป้า
ยองจะตายหาก็กลับบ้านก่อน
กิดโอเฮีย
ไปบ้าน
ไม่ก่อนกลับขอดึงก่อนอยากดึงไวโอเลตโอ้ยเฮียเฉียวไปกลับบ้านแล้ว
โอ้ย ป้าบลุมนี่อูของก็รอ
เฮ้ยเดี๋ยวมูคองเป็นไรวะ
ตีฟรีดิ
เฮ้ยวูคองเน็ตหลุดเฮ้ยตี
เออตีฟรีตีไปเลย
ตีฟรีตีฟรีตีฟรี
เฮ้ยตีเร็วๆนะเดี๋ยว
กูฟาร์มแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันตัวฟรีเฮีย เฮ้ยไอ้บีมดีมาก
ไอสัตว์จะแย่งแล้ว
กูสตาร์ทไว้สัตว์กูไม่ให้มึงไปไอ้เหี้ย
เอาดิมึงเอาฮัลโหล
มาหลอดนี่มาหลอดอยู่ป่า เดี๋ยวจัดการชิปอ่ะ
มาอยู่กลางกับกู
มาช่วยละ
กูเป็นพวกวิ่งช้าด้วยนะไอ้เหี้ย
skill หนึ่งมึงไง
โอ้โหแม่งตีกูกระเด็นเลยเฮีย
เดี๋ยวกูดันล่างกันนะ
ไอชิบหายไวเลตมึงมาหาพ่อ
กูตีป้อมแตกนะ
ป้อมแตก
เลยตีไปเลย
เฮ้ยบนอ่ะบนกี่ตัว
ตูม
มาช่วยกูหน่อย
บนสองตัวเฮ้ยไปช่วยนิวไปช่วยนิว
เอ้ยอูกูโดนกระโดด กูโดนกระโดดไอ้เหี้ยกูโดนกระโดด
ไม่ช่วยไม่ได้มาหลอด
เอ้ยไอ้เน่ไหวไหม
มาช่วยกูสักตัวสองตัวก็ดี
กูเดินมาแล้วรอก่อนกูอ้วนแล้ว
อุ้ยไอ้ของมา
กูของอ่ะ
มันเดินช้า
ถอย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 
เอ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอากูสัตว์ไม่เอากู
กูไม่อ้วนแต่กูหนัก
อุ้ยดึงมานี่ดิกดบึ้มดูด
ไม่ไหวแล้
เต้จัดการ
ดูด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 
ว
อย่างนั้นแหละ
เรียบร้อย
จัดการ
เออตรงกลางทั้งสาม
เฮ้ยมันมีสองตัวนี่หว่าคิดว่ามีตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยมากลางมากลางมากลาง
กลางทั้งสามตัว
โอ้โหเต้แย่งหมดเลยอะ
เฮ้ยหมึกอันติมันมาแล้ว
มาเลย
เฮ้ยวูมาวู
ไอ้เหี้ย
ต้อง
ไป
อ้าวไอ้เหี้ยกูดึงบัฟฟ้ามาใหม่วะ กูจะดึงวูคองดึงบัฟฟ้ามาไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยนั่นไงไอ้มันมาละ
ไหนว่าความไหนอ่ะ
มึงน้อยมาทำไม
เดินนายเดินอยู่ไอ้
โอ้โหอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ย
เฮ้ยลุง
กู
นี่
ไม่หมึกดิลุงไม่หมึกดิ
แป๊บนึงไอ้เหี้ยอย่าเดินเข้า
มือเคี้ย
ไอ้ย้อนนะใส่มือลูกข้าวสาดิ
มือเคี้ยมานาหมด
มาแล้วมาแล้วมึงอยู่นี่มึงอยู่นี่
กระทืบมันดิ
ย้อนย้อน
กระทืบมือกระทืบมือ
ย้อนใส่มือลูกข้าวสาย้อน
หมึกหนีเว้ยหมึกหนีแทงเสาไก่ตัว
จะหนีไปไหนมึก
จะหนีไปไหน
<laughs> มึกแม่งหนีแทง
ไก่กาปลากระป๋องอะ
ดึงดึง
แป๊บนึงไอ้เหี้ยดึงหมด
มานากูหมด
ดีแล้วไอ้เต้มีสโลอ่ะ
เอาดิดึงมาอู้ไอ้เหี้ยแม่งก็โดนหนีทันเฮ้ยวูคอง
ตลกกูเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้
กูคอม
วูคอง
กูช่วยกูดิเฮียวูคองอ่ะ
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
เอื้อถอยก่อน
ถอยถอยถอย
มานาหมด
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย
เอาไง
ไอ้โยงกินน้ำดิ
เฮ้ยเตะถอยไอ้
เฮ้ยถอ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 ยพวกมึงอะ ว่าอย่ามาตลกกับเพื่อน
อุ้ย
วิตามินไอ้เหี้ย
กูดูดูดู
มากูมาตรงกลางแล้วเอาเลยไหม
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ทาร่าเหรอทาร่าเจอทาร่าหน่อยสิ
เอาไปได้
มึงกลายพันธุ์เดี๋ยวมึงเจอ
มึงจะหนีทำไมวะไอ้มึก
จัด
กลับก่อนไอ้เหี้ยไปช่วยกลางกัน
เฮ้ย
มึกน้อย
อันติชาร์จเลยกู
จบเลย
ทำไม
เมื่อกี้เน็ตค้าง
เฮ้ยไอ้อ้วน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมานาหมดไอ้เหี้ยแม่
อุ้ยดูดูดู
มาหลอดดู
ถอยก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาลอด
ดูดูมาหลอดดูมาหลอด
มารออย่าตี
อะมาลอดอยู่ข้างหลังอะ
เอาเดี๋ยวดิ
อีกนิดเดียวนิดเดียว
มึง
จังหวะนี้
นิดเดียวนิดเดียวเออ
เรียบร้อย
มาช่วยถึงไหมใกล้ตาย
มานาจะ
เออไม่มีใครมาตีมึงหรอก
มา
ถ้าตีรอมึงตายเดี๋ยวกูค่อยวิ่งไปช่วย
ตอนนี้ดับเรือแล้วแม่ง
มันมีเลย
เอาไอ้เต้
ไอ้เหี้ยมานาหมด
แม่งจ้องไม้กูไอ้เหี้ย
กดทีวะ
มาเข้าโอ้โหคิดว่าขา
โอ้ยดึงไม่ได้เหี้ยมานาไม่มี
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
ปลาเข้าไปตีป้อมกันปลา
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยเฮ้ยดึงมาละ
นี่แน่แม่งเลยตายเลย
ออสลัด
เข้าตีป้อมเลยโอ้ยไหวเลยเหรอมึงอะฮะเฮ้ย
โอ้ยไว้เลยนะแม่เหี้ยนี่
จัดดาว
ไม่ได้
โอ้ยแม่งเล็งกู
มัน
จะตายหาเพราะหิวอันเนี่ย
เออชิบหายเลยเออนั่นไง
เฮ้ยเหี้ยแม่งต้องป้อมแตกเลย
ไอ้เต้เอ้ยไอ้หยงไอ้หยงไอ้หยงดูดเรียบร้อ
เออ
ย
กลับบ้านไอ้เหี้ยกูจะเลิกเล่น
รวมสามอย่างได้หมด
ตายต่อหน้ากี่ว
RoV กูเลิกเล่น RoV
จริงเปล่าไอ้เหี้ย
เอาอีก
เลิกเล่นแค่หนึ่งวัน
ไวโอเลตมาดิอุตส่าห์ออกของได้สามสิ่งที่โหดแล้ว
กูมาแล้ว
หัวหน้า เล่นอาวีมันเล่นโมบายเจน นี่ไงมึง
กูมาแล้วไหนลิงอยู่ไหน
เนี่ยลิงอยู่บนเนี่ยโอ้โหลิงอยู่
ตีไม่โดนว่ะอัน
ลิ
กลาง
ติกำลังมาอันติกำลังมา
งคิดถึง
คิดถึงลิงกูก็
ดู
จืดจืด
คิดถึง
คิดถึง
โอ้ยกูโดนบ้า
ฮิวอุ้ยป้อมตี
ปันตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เรียวแล้วสัตว์
อย่าอยู่
โอ้ไม่
คุยไวเลสเหรอ
ได้คิวหมุกแล้วเว้ยถอยก่อน
ถอยถอยถอย
ถอย
กูจะตายแล้ว
ทาร่าทาร่า
เฮชาลา
ชื่อกูไอสัตว์ กูอะไรเหรอทาร่า หมาหมูสู้ตายโอ้โหลาดกู
ไม่จะได้
ไวโอเลตก็ไวโอเลต
เอาเหอะไอ้สัตว์ได้หมด
ป้อมก็ป้อมดี
เฮ้ยรีบป้อมรีบป้อมเอารีบป้อมเลยเอาป้อม
จะเก่ง จากไหนมาไม่รู้แต่เจอพวกกูเดี๋ยวมึงก็แพ้
ไปป้อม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 
เจ้าเดี๋ยวนี้มึงเจ้ามาดิมาดิมาดิ
หมดฮอต
ใครเลือดพอ
มาป้อมดิกูเป็นแทงไง
มาป้อมนี่มาป้อมมาป้อมมาป้อม
เป็นคลิปให้เฮียตายแล้วก็เกิด
ตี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 
เฮ้ยเอ้ยเฟ
เว้ยกูมาแล้วไอ้สัส
ถอยก่อนถอยก่อน
ส
ไม่
ไม
ดอกเฟส
เป็นไรหรอก
เฮ้ยเก่งว่ะขอเล่นด้วยดิ
่ นั่นไง มันด่าเราว่าป่วยวะ
มาขอเล่นด้วย
ไอ
คนคิวเดินตี
กูตายตอนชนะ
ไอ้เหี้ยเก้สุดยอด
จีจีกาย
จีจีเลย
กล้วยหยก
เล่น
MVP แล้ว
ค่ะ
ไม่ค่อยเป็นว่ะเฮ้ยสอนเล่น
กู ต้องกูแล้ว
ไม่เป็นเฮีย
ไม่เชื่อมึงหรอกไอ้นกไอ้เหี้ยไม่เชื่อมึงหรอกไม่เล่นตี
มึงโหดไอ้สัตว์
ไอ้นิวได้
สี่
เย็ดเออไม่ใช่
ห้า
ไอ้หยอ
ได้ไง
มา
น้ำตาจะไหล
เล่นด้วยหยงอยากรู้ใครจะ MVP
กูเล่นแค่ตัวดึงไอ้สัตว์ไม่ได้เล่นนี่
เออนั่นแหละ
น้ำตาจะไหลอ่ะ
แล้วใครจะออก
แล้วใครจะออก
ตีแล้วอีหัน
ตีแล้วไม่ได้ตายโดนคิวชนะก็กูไม่ตาย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาทีมกูมาเล่น 5 คน
And I